Catch and Battle เท่าเท่าเท่าจับแล้วมาสู้กัน สวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม pokemon Unite นะ มันอยู่ตรงไหนมาให้จับซะดีๆสำหรับวันนี้เนี่ยมีโหมดใหม่เข้ามานะ เป็นโหมดที่ให้จับ pokemon นะ ถ้าเกิดว่าเราจัดการ pokemon ตัวไหนได้ก็ตามเนี่ย เราจะสามารถเปลี่ยนเป็น pokemon ตัวนั้นได้นะ แล้วเราก็จะได้ใช้ skill ของ pokemon ตัวนั้นด้วย อาทิเช่นเราเล่นอุกอุใช่ไหมแล้วเราจัดการแมงมุมได้เนี่ยเราก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นแมงมุมได้นะแล้วถ้าเกิดว่าเราจัดการ pokemon ในตำนานได้เนี่ย มันจะมี skill พิเศษซึ่งมันสามารถใช้กับป้อมได้ทำให้ป้อมเนี่ยไร้การป้องกันไปเลยนะก็ประมาณว่าสามารถ dunk ทำแต้มได้เลยประมาณนั้นแหละ ไฮยาเจอคนญี่ปุ่นบอกเลยว่า ping แน่นอนนะผมจะต้องเล่น pokemon ที่สามารถเคลียร์ creep ได้ไวนะดิวลันดอนเลยแล้วกันไอเทมก็ตามนี้เลย ระยะเวลาในการแข่งขันมีด้วยกันทั้งหมดห้านาทีนะมาดูซิว่า map จะประมาณไหนเฮ้ยถ้าจัดการลิง จัดการลิงแล้วผมจะได้ลิงหรือเปล่า ไอ้คาเมกไอ้บ้า เออจัดการลิงไม่ได้นะจะต้องจัดการแบบพวกแมงมุมอะไรประมาณนี้เนาะ โอนิ ชิซึคุโมโอ้ my god กูเรียกแมงมุมแล้วกันโอ้ถ้าชื่อจะเรียกยากขนาดนี้นะเปลี่ยนร่างเป็นแมงมุมเลย ยาเปลี่ยนเป็นแมงมุมแล้วก็จะมี skill พ่นน้ำนะเฮ้ย ปึ้งโอ้โห skill พ่นน้ำเหมือนกับคาเมกเนี่ยกระโดดใส่บ้าเอ้ยเฮ้ยเถื่อนไปเลย เออพ่นน้ำไป กระโดดใส่ไป พ่นน้ำไป หนีกลับมานิดนึงเนี่ยอ่ามีโลตอมด้วย ปั๊บ ปั๊บมีระยะเวลาจำกัดในการเปลี่ยนร่างเนาะ ชาร์จรอเลย นะบาย มันจะปิงนิดนึงนะแต่ว่ายังพอเล่นได้อยู่ ดูซิว่าถ้าเกิดว่าตีกุ้ง ตีกุ้งไม่ได้อะไรนะถ้าเกิดว่าตีบัฟ อ่าตีบัฟก็ได้นะ ถ้าตีเต่า ตีเต่าไม่รู้นะลองตีสองตัวดูว่ามันจะได้เท่าไหร่ เปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนร่างเป็นวัวเลย buff ฟ้าก็จะหายไปทันทีนะอันนี้ skill แบบ stun นะอันนี้น่าจะแบบพุ่งเข้าไป ปึ้งโอ้โห เถื่อนเถื่อนไปจังหวะนี้แต่ว่าทำแต้มไม่ได้นะตอนที่แบบเปลี่ยนร่างอยู่ เอ้า ลิซาดอนไม่ได้ทำแต้มนะเราจะแก้แค้นให้นายเองปับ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 เฮ้ยโอ้เห็นนะทำไมแบบ อีเจ็คบัตทอมหนีไม่ทันนะแล้วด้านบนมีฟีเซอร์เกิดมาครับผมจังหวะนี้ขึ้นไปเอาฟีเซอร์ดีกว่า เอ้ยไม่ไม่ไม่อันนี้ก็มีเครเบสนะ เก็บไว้อยู่นะเล่นดิวลันดอนเนี่ยปับปับ ชาร์จ อือ เรียบร้อยนะ ขึ้นไปบอกเลยจังหวะนี้ทิ้งเพื่อนรัวๆนะ เปลี่ยนร่าง ไป มีลำแสงเยือกแข็งด้วยนะ เปิดอันนี้ดิ อันนี้เปิดโล่นะ มาสู้มัน อือโดนเป่า ปับ เออยิงบีมอะไรไปวะเนี่ยเออเออ ปับปับปับ เออได้ใหม่เว้ย เปลี่ยนร่าง ฉีดเป่า เป่าไป เอานะเปลี่ยนเปลี่ยนกลับเปลี่ยนกลับ ทำแต้ม โอ้ my god หนี หนีหนึ่งที ขอ buff แล้วกัน buff ฟ้า buff ฟ้าเปลี่ยนร่างดูมีกิก้าเดนกับปืนฉีดน้ำนะวัดดีเซอร์ไนฉีดเข้าป้อมไปเออกิก้าเดนดูดเลือดนะ ตบไป เอานะเอานะ เป่าโอ้โหเป่าไม่ได้เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนตัวกลับเปลี่ยนตัวกลับ เออ ปึ้ง อย่า เปลี่ยนร่างเลย ปรับตบไปหนึ่งที ปรับพื้นราบปรับพื้นราบประมาณไหนวะ ปึ้งกระทืบพื้นนะมาดู เป็นไงเราทำลายป้อมไป สามารถดังทำแต้มได้รัวๆนะ เป่าใส่ศัตรูก็ได้นะแล้วแต่เลย ขอขอขอกระทืบก่อนโหโคตรเกรียน โอ้โหยิงขึ้นพลังไปรอรอ รอเฮ้ยอันนี้อันนี้ใหม่อันนี้ใหม่ อ้า โคตรโกงอ่ะ อีกหนึ่งร้อยแต้มนะ ปรับ เอ็ม วี พี อะครับผมสองร้อยห้าแต้มมาคิวไปสามตัวจ่าย damage สามหมื่นสองพันนะมันเล่นห้านาทีไงลองเข้าป่าดูซิแต่ว่ารอบนี้มีเกงก้านะโอเคไม่เป็นไรแมงมุมก็ยังไม่เกิด โอเคช่วยตีลิงแมงมุมมาละปรับ ปรับ อืมแล้วนายเทลหนีผมไปเลยใจร้ายจริงๆเลย ทำไมนายจะต้องหนีเราไปด้วยเราไม่ดีตรงไหนอะเราก็มีหัวใจนะ ตีช้างดูสิช้างหรือหมีวะ ดูซิว่าจะได้อะไรหรือเปล่า ไม่ได้นะเออเออมีวัว ฮัลโหล เอานะตายหนือช้าไปนิดนึงโอ้โห แต่ว่าพอตัวมันหลุดอ่ะมันไม่ตายนะเว้ยถ้าตัวมันหลุดเนี่ยเกรียนอยู่นะถ้าอย่างเงี้ยเหมือนแบบมีสองชีวิตอ่ะ เออสาดน้ำเข้าไป อายมาแล้ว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 ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยได้โลตอมไป ถึงแม้ว่าจะได้โลตอมแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนร่างนะปั๊บปั๊บปั๊บตาย อืมเป็นไงเรา มันปรับ damage มาใหม่นี่บอกเลยว่ากะไม่ค่อยถูกเฮ้ย เฮ้ย เอาล่อเว้ย <laughs> มหาเทพดิวลันดอนอย่างผมอะไม่ตายง่ายๆหรอกนะปั๊บปั๊บปั๊บรีบทำลายป้อมเขาเลยดีกว่า นิดเดียว เอาให้เขาแบบยืนไม่ได้ เออ ปั๊บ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 ตาย โคตรเกรียนเลยกูด้านล่างทันเดอร์น่าจะเกิดนะเพราะว่าด้านบนฟิเซอร์เกิด อ่าใช่จริงด้วย ปั๊บปั๊บปั๊บตีปะบอกเลยเกรียน เกรียนแน่นอนนะเล่นดิวลันดอนใน map นี้เนี่ยปั๊บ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  อะไรล่ะเฮ้ย เปลี่ยนร่างไหมล่ะเปลี่ยนร่าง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 แล้ว ช็อตช็อตช็อตใส่เขาไปหรือยังวะ นานี่กูยิงไปแล้วเหรอ เฮ้ยไอแมงมุมชั่วมันหนีไปแล้วอะไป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  อ๋อถ้าฟ้าผ่าพอกดแล้วเนี่ยใครอยู่ใกล้ตัวจะโดนฟ้าผ่าเว้ย นี่ไงทำลายป้อมไปหนึ่งทีปับ ปับฟ้าผ่าอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยเปลี่ยนร่างกลับมาแล้วทำแต้มเลย เออจังหวะนี้ต้องหนีเท่านั้นเดี๋ยวนะ นกฉบมาแล้วยังไงฮะ skill ธรรมดานะ เออจะมาสู้กับฉันได้อย่างไรฉันคือวัวผู้คุ้มคลั่งไม่อยากจะใช้อยู่ใน move ปั๊บปั๊บเพราะว่าไอ้ตัวบอสมันเกิดมาละ เอานะ เออหนีก่อนเท่านั้น เออหนีก่อน ใช่ใช่ใช่บอสเกิดมาละ คุมโซนไปจังหวะนี้ เออ ปั๊บปั๊บเก็บ stack ก่อน ใจเย็น เนี่ย <laughs> เปลี่ยนร่างเป็นบอสบอกเลย บอสเป็นของผมหมดนะกระทืบไปรัวๆยิงลำแสงไว้ <laughs> อีกฝ่ายหนึ่งยอมแพ้เร็วไปไหม เอ็ม วี พี อีกแล้วอะไม่มีใครกดไลค์ให้ผมเลยเหรอ ใจร้าย คิวไปหกตัวนะจ่าย damage สี่หมื่นเก้าพันนะเฮ้ยนี่ไงไอตัวระเบิดจะเอาตัวระเบิดโอ้โหยาโอ้โห โอ้โหมึงแย่งกูทำไมเลยไม่รู้เลยว่ามันมี skill ประมาณไหนไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูอุกอุเอาแล้วกัน ปับปับด้านล่างเป็นแมงมุมด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวระเบิดเออเซลาใช่อืมเออฮัลโหลเซลา นี่นายคิดว่าเรากลัวนายอย่างนั้นเหรอ เราพร้อมจะแลกชีวิตไปกับนายนี่ไงมาแล้วตัวระเบิดเย่เย่เย่เราจะได้รู้กันสักที ว่าตัวระเบิดจะทำอะไรได้บ้างพอเปลี่ยนร่างเป็นระเบิดปุ๊บระเบิดยักษ์ ยังไงอะ ตุ้มโอ้โหโคตรแรง เฮ้ยแต่ว่าใช้ได้ทีเดียว ไม่เอาสิเซลา อะไรวะ อะไรนักหนะ อีกยี่สิบวิฟิเซอร์จะเกิดนะด้านบนขอตัวระเบิดแล้วกัน อุอุนายจะแย่งฉันอย่างนั้นเหรอ มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ ปล่อยกระแสไฟฟ้า โจมตีด้วยกระแสไฟฟ้า ลดความเร็วคู่ต่อสู้มีเตา อ๋อเหมือนกับอารมณ์คล้ายๆกับ Discharge อะ ปล่อยมาปล่อยไฟฟ้ามาระเบิดระเบิด นานี่ เออ มันล่วงมาละฮัลโหลไซล่า อะไรของนาย โอ้ย my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god มาเล่นด้วยกันก่อนมาเซรา เออ มีเกาะเว้ย ปับ ปับ โดนเออโดนสักทีด้านบนฟิเซอร์จะเกิด พอแล้วพอแล้ว เปลี่ยนเป็นฟิเซอร์ดีกว่าอุกอูแม่งรอลัด มันเร็วจริงๆเลย <laughs> ลูกเห็บไปลูกเห็บนี่เป็นไงเล่าเจอพายุลูกเห็บของข้าเข้าไปอู่โคตรเกรียน ไปไหนอะพายุลูกเห็บ เออ ไม่ เฮ้ยยังไม่ตายนี่ <laughs> อะไรของกูวะเนี่ย มีสองชีวิตลืมเปลี่ยนร่างเป็นเต่า เต่ามี skill กระทืบแหลกนะปึ้ง ไม่เอาสิไม่เอาสิมี Hydro Pump ด้วยเออ เออ ปัง หนีเลยดีกว่าไม่รู้จะสู้ทำไม เกมมันชนะกันที่ป้อมเว้ย เดี๋ยวผมไปยัดป้อมก็จบแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยแต้ม จะได้ยัดหรือเปล่า เปลี่ยนร่างทำบ้าอะไรของกูวะเนี่ย บ้าบ้าบอ อาจจะแพ้แพ้ไปนิดนึงเนี่ยกระโดดเข้าใส่ชวบแล้วก็ เป่าน้ำไปเป็นไงเราสองรุมหนึ่งจังหวะนี้เอากบก่อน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  ชึบตัวไหนตัวจริงเวแล้วกูเออตายเรียบเอาไม่ตายฮัลโหล ทำไมมันไม่ตายล่ะตีแมงมุม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ยคาบิคอนปล่อยมันปล่อยมันมีโลตอมด้วยนะฉันจะเปลี่ยนร่างเป็นเต่า เอาไป skill พ่นน้ำของฉัน กระทืบแหลกฮัลโหลตีมันตีมัน หวัดดีฮัลโหลปรับปรับแรงอยู่ ปรับโอ้โหกระทืบแหลกนะ เฮ้ยเจอเต่าอะ แล้วยังไงล่ะเฮ้ยกระทืบแหลกเออ ปล่อยน้ำปล่อยน้ำเออเปลี่ยนร่างเป็นทันเดอร์ ไปเลย ฟ้าผ่าของข้าจะเป็นการผ่าศัตรูที่อยู่รอบๆตัวจะไปไหนล่ะจะไปไหนล่ะแต่ว่าไอ้ท่าเนี้ย ยิงไม่ค่อยโดนไม่โดนแล้วยังไงเฮ้ ยิงเขาป้อมไปสิครับผมจังหวะนี้เดี๋ยวเคลียร์ให้เพื่อนก่อน โอ้ยโดนคาบิคอน stun นี่แกทำกับ pokemon ระดับตำนานอย่างข้า ขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ Eject Button ไป เออ หนีออกมาหนึ่งที อ่ะจังหวะนี้ต้องใช้อยู่ในมูละไม่ใช้ตอนนี้ก็ไม่รู้จะใช้ตอนไหนละคาบิคอนฮัลโหลเป็นแค่แทงจะมาชนะผมได้อย่างไรไปไหนจะไปไหน stun เหรออ่ะอ่ะไอ้บ้าอุ้ยมันไม่ตาย ยี่สิบแต้มถอยมาก่อนตายแล้วกู เวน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 กรรมโอเครอดละ ป๊อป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 ได้ buff ฟ้ามานะผมจะต้องมารีบลาดไอ้ตัวนี้ให้ได้ เอสเบิร์นนายจะมาลาดสู้กับเราได้อย่างไรเปลี่ยนร่างเลยแล้วกัน ปรับพื้นที่ เพื่ออะไรล่ะ มึงต้องใช้ skill นี้สิ ว่ายังไม่อยากเปลี่ยนร่างกลับอ่ะอยากจะสู้ก่อนน่ะ เออกระเทิบมัน ปล่อยลำแสงมา ตบมัน ตบมัน ตบมันตบโคตรแรง ปล่อยลำแสงมา เอ้าฮัลโหล เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะปล่อยลำแสง ปล่อยลำแสงอีกรอบหนึ่งนะปรับ ปรับ มันดันผมจังวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปเว้ย ไปเว้ยห้าสิบแต้ม สวยนะร้อยแต้มนะ เออ แล้วยังไงฮะไอ้นอกบ้าเลือดแค่นิดเดียวจะมาสู้กับผมได้อย่างไรหนึ่งร้อยสี่สิบห้าแต้มนะคิวไปสามตัวจ่าย damage ห้าหมื่นเก้าพันนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
Without stories that aren't mine. What I did to achieve you gave me air, thought I had to. I'm untrue, it's not pretty, the truth.